เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft Modpack DawnCraft กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมา ตามทำ quest เหมือนเดิมแหละคุณผู้ชม เพราะว่าพยายามทำ quest แล้วก็อัปเกรดตัวเองเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมมาหา guild master ก่อนแป๊บนึงคุณผู้ชม แล้ว guild master มาอยู่อะไรตรงนี้วะ guild master ฮัลโหลโอ้โหให้ไปฆ่า Goblin King เลยว่ะคุณผู้ชม บอกให้ดูแผนที่ที่ฉันให้นายดิ ในแผนที่อะ
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องไปกำจัดGoblin King นะคุณผู้ชมไอ้ Goblin King รู้สึกผมเหมือนผมเคยเจอปราสาทอยู่นะ มันจะอยู่หลังหมู่บ้านเรานี่เองอ่ะมันไม่ไกลมากหรอกคุณผู้ชมโอเคมาเนี่ยคุณผู้ชมปราสาทมันจะอยู่หลังนี้แหละด้านหลังหมู่บ้านเราเนี่ยผมจำได้เลยเพราะว่าเคยมาเดินสำรวจอยู่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะปาบปาบปาบ ปาบปาบฮึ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 บปาบ ปาบเดี๋ยวตายอะไรเนี่ยมันใช้ฮิวได้คุณผู้ชมอ้าว
กูใช้ทำไมเนี่ย
โอ้ยใช้ทำไมโอ้โหจบแล้วเฮ้ย goblin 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 ตาย ตายตายตายเอาตรงผมไปยืนแลกแบบนี้มันคือสิ่งที่ผมควรทำหรือเปล่าวะโอเคคุณผู้ชมผมมีความคิดอะไรบางอย่างแล้ว เฮ้ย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  สวัสดีครับ ไม่ตายทีเว้ย โอเคตายเจ็ดมันเร็วจังวะตีเลือดไหลตีเลือดไหลมีอะไรกูไม่รู้กูรู้ไปก่อนแล้วตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่องตายตาย ตาย ตายโอเคเฮ้ยนี่ปะ Goblin King โอ้มันยิงเวทได้ป่ะเฮ้ย Goblin King มึงออกมาใกล้ๆดิ เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่
มันอยู่นิ่งๆทำไมกูยิงไม่โดนวะ
เฮิบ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  จูปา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  มึงกับกูตายสักคนนึงแหละไอ้เหี้ย มาดิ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 ทำอะไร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 เหรอ Goblin Slayer Goblin Slayer ไหมวะนี่มีโอ้ยบล็อกทองโอ้โหมีกล่องด้วยโอ้โหโอ้โหไปเลยอ่ะเพื่อมีเอาทำไมเนี่ย เหี้ยตัวเหี้ย มีมิกไอ้สัสมาดิ ตามหลัก โอ้โห มันเดินผ่านมาได้โอ้ย
ไอ้เชี่ยมันเดินผ่านได้ไอ้สัตว์
เจอหมัดมวยไหมมวยไทย you know เราต้องอย่าอยู่ อย่าอยู่อย่างอยากไม่ใช่สามอเฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยมานี่มานี่เฮ้ยมันหนีมันหนีมันหนี ผมเสกลูกน้องได้ป่ะเฮ้ยมานี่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  มานี่มานี่เออ warp ละ warp เออ warp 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 ตายตายดี ตายกอบลินเด้อกอบลินไหมเอาหนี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  goblin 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 Slayer
จะตายแล้ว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 
Goblin Slayer เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ตายโอเคเราฆ่า Goblin Slayer ได้เลย <laughs> Goblin Slayer ไอ้เหี้ยอะไรนะ quest complete อ่ะฮะเฮ้ยได้อันนี้มาใส่แล้วโอ้ยพอใส่แล้วเท่ขึ้นเยอะเลยนี่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ตึงอะวอลนัทมาไงวะเนี่ยแต่เราก็ได้ของโอ้คุณมี golden apple ทำไมกูไม่ใช้งงตัวเองตอนนี้เราเป็นพระราชาแล้วคุณผู้ชมกูคือพระราชาดีจ้าเหมือนมันจะ
ตอนแรกจะพูดว่าเหมือนมันจะไม่ทำร้ายแต่ตอนนี้มันทำร้ายแล้ว
สวัสดีจ้า ฉันคือพระราชาพวกนายไงล่ะจ๊ะ ตายไป ตายไปสวัสดี โอ้ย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  โอ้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  รูดหน้าด้านมากเลยตอนเนี้ยรูดหน้าด้านมากเลยอ่ะ เฮ้ยด้านบนมีอะไรไหมมีลูกธนูโอเคมีแอปเปิลทองโอเค bread โอเค ช่างมันแล้วกันไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหตายแล้วไอ้ก๊อฟ โอเคไม่ยุ่งแล้วไปดีกว่าไอ้พวกเวนไปแล้วยังไงเราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วเราไปต่อก็ไม่คุ้มเว้ยคุณผู้ชมแล้วหมาป่ามาไงวะแต่เราได้หมวกกอบลินมาแล้วเราเป็น Goblin Slayer แล้วคุณผู้ชมเหี้ยแล้ววะนะ เฮ้ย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 อย่า ไม่สู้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 ไปแล้วคุณผู้ชมดูอะไรนะ นี่เขาเรียกว่าเซียนไหมครับไอ้น้องเดี๋ยวเราค่อยมาส่ง quest แล้วกันเราไปนอนก่อนดีกว่าคุณผู้ชมมืดเกินเดี๋ยว เจออะไรไม่ดีโอ้ตายตายตายแม่งหมดแรงง่ายมากอ่ะคุณผู้ชม สวัสดีลุง ทำ quest เสร็จแล้วอ่ะ ฮัลโหล มานี่มานี่มานี่ทำไมพี่แกชอบไปยืนตรงนั้นวะมึงยืนดูอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยขอรับออกเฮียเดี๋ยวเคเจอร์อยู่นี่โอ้โห
ฉันมาส่ง quest เองนะมึงให้แผนที่มาแล้ว
เอาละครับก็คุณผู้ชมครับก็สำหรับMinecraft Modpack DawnCraft กับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็จะบอก part ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทิ้งลิงก์ให้สำหรับคนที่อยากลองเล่น modpack นี้ดูนะครับจริงคุณผู้ชมก็ดูผมก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าแม่งเล่นโคตรยากเลยนะคุณผู้ชมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วก็ part หน้าเนี่ยเราจะไปตามหาตามนี้เลยครับแม่งอุตส่าห์ให้ map มาพอดีโอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย